หลังจากที่ทางด้านนักแสดงสาวมากฝีมือที่มีหุ่นเป็นไอดอลของสาวๆหลายๆคนอย่างคุณเบเบ้ธันย์ชนก ที่ถูกจับตามองค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์กับสามีอย่างคุณบูมสุธีว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันแล้วหรือไม่ หลังจากที่มีเพจดังออกมาใบ้ค่ะว่าอดีตดาราสายเฮลตี้เลิกสามีไปเมื่อ สองสาม เดือนก่อนซึ่งในตอนนั้นค่ะทางด้านสาวเบเบ้เนี่ยก็ไม่ได้ยอมรับแบบตรงๆ แต่ว่าเป็นการเลี่ยงๆตอบพร้อมกับอ้ำๆอึ้งๆบอกว่ายังคุยกันทำงานด้วยกัน ซึ่งก็ยิ่งทำเอาบรรดาสายเผือกค่ะ ค่อนข้างสงสัยและจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะว่าทำไมถึงตอบว่าเป็นเพื่อนกันยังคุยกันโดยล่าสุดค่ะทางด้านคุณเบเบ้ธันย์ชนกเนี่ยได้ออกมายอมรับในงานอีเวนต์แล้วค่ะว่าตนเองค่ะได้เลิกรากับทางด้านสามีอย่างคุณบูมแล้ว ส่วนตอนนี้สถานะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเผยถึงสาเหตุที่เลิกราค่ะว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกที่สะสมกันมา แต่ด้วยนิสัยของตัวคุณเบเบ้เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่โอเคกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหมือนไม่ได้คุยกันไม่ได้ปรับความเข้าใจกันอย่างจริงจังจนมันเริ่มมีการละเลยกันบ้าง และวันหนึ่งมันก็เลยเป็นแบบนี้ ซึ่งคุณเบเบ้ค่ะก็บอกว่าปัญหาค่ะมันค่อนข้างที่จะสะสมเพราะว่ามันไม่ได้คุยกัน ซึ่งถึงแม้จะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันเป็นปีพยายามปรับแก้กันมาแล้ว แต่ก็สุดยื้อและก็สุดทางค่ะส่วนสภาพจิตใจค่ะคุณเบเบ้บอกว่าตอนนี้ค่ะก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น จริงๆเราก็อยู่กับตัวเองมาตลอด แต่ก็อย่างที่บอกพยายาม balance ชีวิตมากขึ้น และโฟกัสกับความสุขของตัวเราเอง พร้อมบอกค่ะว่าแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเลิกกันไป แต่ว่าเขาไม่ได้เกลียดกันไม่ได้โกรธกัน ทุกวันนี้ยังคุย ยังทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังมีธุรกิจที่ต้องทำด้วยกัน พร้อมกับบอกอีกค่ะว่าตอนนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เข็ดกับความรักค่ะ แม้จริงๆแล้วหลักๆจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่เขาก็บอกว่าเขาค่ะไม่ได้ปิดกั้นว่าจะไม่คุยกับใครเลยชีวิตนี้จะครองตัวเป็นโสดอยู่คนเดียว มันก็อาจจะไม่สมหวัง มันก็อาจจะจังหวะไม่ดี เอาเป็นว่าค่ะสุดท้ายนะคะ ทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว